เจอแบบนี้ลืมขาตั้งแบบเก่าๆกันไปเลย ต่อคีย์บอร์ดได้ ต่อเมาส์ได้ เสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ หรือจะต่อออกจอใหญ่ๆ หรือโปรเจคเตอร์ก็แสนง่าย หรือจะเป็นจอทีวีก็ได้เอามาดูใกล้ๆกันหน่อย เสียบชาร์จไปก็ได้ หรือต่อ memory card หรือไม่อยากต่อสายอะไรก็ได้ เพราะมันคือแท่น iPad แท็บเล็ตหมุนได้แบบนี้ หมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา แจ๋วไหมท่านผู้ชม ใครว่าแจ๋วพิมพ์ว่าแจ๋วคนหนึ่งทราบหน่อย ใครสนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่าง ใครมองไม่เห็นตะกร้ากดไปดูที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ คุณหนึ่งปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครบจบในหนึ่งเดียวกับขาตั้งหมุน สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม มันช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลย เป็นฮับในตัวพร้อมกับเป็นขาตั้งแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่ท่านผู้ชมจะซื้อให้มันคุ้มค่ากับที่เราเสียไป ท่านผู้ชมต้องดูแท็บเล็ต iPad ของท่านผู้ชมเนี่ยตูดมันจะต้องเป็นตูด Type C นะครับ มันถึงจะคุ้มค่า เพราะสายที่ให้มากับขาตั้งตัวนี้ มันเป็นพอร์ต Type C มันจะสามารถทำให้พอร์ตต่างๆ นี้เชื่อมต่อได้กับอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลย จัดเอาไว้ใช้งานกันได้เลยนะครับ